ครับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ นะครับกลับมาจากงานขาวดำนะครับเพื่อนๆกลับมาจากงานขาวดำก็เป็นทีมช่างของผมเอง ซึ่งประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับ หลังจากกลับมาก็ ลูกค้าเอารถมาจอดไว้ที่ร้านนะครับ เอารถลูกค้ามาจอดไว้ที่ร้านแล้วก็โทรแจ้งว่า มียางรั่วนะครับ มียางรั่วแล้วก็เครื่องยนต์มีเสียงดังนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูอาการเครื่องยนต์มีเสียงดังกันครับเพื่อนๆนะครับ ว่าอาการนี้จะเป็นอะไรอย่างไรนะครับ เอาก่อนอื่นก็ผมก็ฝากช่องอีกช่องหนึ่งนะครับหัดทำเกษตรยามว่างนะครับเพื่อนๆก็เป็นช่องใหม่ของผมเองนะครับซึ่งทำเกี่ยวกับการเลี้ยงปูเลี้ยงปลาทำไร่ทำนานะครับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับผมเพื่อนๆครับตัวนี้ก็เป็นเวฟร้อยตัวแรกนะครับ เวฟร้อยตัวแรกๆเลยนะครับปีใดจำบ่ได้ครับ นะครับจำปีไม่ได้หรอกนะครับประมาณปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าละมั้งนะครับเอานะครับลูกค้าบอกว่ารถมีเสียงดังนะครับเพื่อนๆรถมีเสียงดัง นะครับจะดังแค่ไหนก่อนอื่นนะครับ ทุกครั้งก่อนที่เราจะทำการ สตาร์ทรถนะครับให้เช็คน้ำมันเครื่องก่อนนะครับให้เช็คน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ ครีมผมอยู่ใสเนาะนะครับร้านยังไม่ได้เก็บนะครับ เพราะว่าไปส่งสการ น้องๆมานะครับ ทีมช่างก็ไปแล้วสองคนนะครับเพื่อนๆขับรถก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับกับ เพื่อนๆทีมช่างสายแรงนะครับ แรงได้แต่ก็ต้องอยู่ในความ ไม่ประมาทแล้วก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับถนนไม่ใช่สนามแข่งนะครับเพื่อนๆไม่ได้ไม่ได้มีแค่เราขับคนเดียวนะครับ เอาเบิ่งทรงแล้วน้ำมันเครื่องบ่มีนะครับ น้ำมันเครื่องไม่มีนะครับจากเกจวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ปกติการวัดน้ำมันเครื่องนะครับก็จอดขาตั้งคู่นะครับขาตั้งคู่แล้วก็ ให้ติดเครื่องก่อนนะครับให้ติดเครื่อง สามถึงห้า นาทีแล้วก็ดับเครื่องนะครับดับเครื่องทิ้งไว้ ดับเครื่องทิ้งไว้สัก สาม สามถึงห้า นาทีเพื่อให้ สตาร์ทเครื่องครั้งแรกเพื่อให้น้ำมันขึ้นไปหล่อเลี้ยงระบบนะครับเต็มระบบแล้วนะครับก็ปล่อยให้ไหลลงมาตามปกตินะครับส่วนที่เหลือเขาก็จะตกค้างอยู่ตามชิ้นส่วนต่างๆนะครับเราจะมาวัดน้ำมันที่ อยู่ในห้องเครื่องจริงๆก็ตอนที่ดับเครื่องแล้ว สามถึงห้า นาทีนะครับ เวลาวัดนะครับเพื่อนๆหลักเกณฑ์การวัดนะครับ ถ้าเป็นเหล็กวัดชนิดที่ว่ามีขีดล่างขีดบน นะครับน้ำมันก็จะอยู่ประมาณขีดบนหรือใต้ขีดบนนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ควรต่ำกว่าระดับล่างนะครับเพื่อนๆ นะครับ ไม่เกินขีดบนไม่ต่ำกว่าระดับล่างเป็นอันปกตินะครับ อ่าย้ำอีกทีนะครับเพื่อนๆ นะครับติดเครื่อง นะครับติดเครื่องทิ้งไว้ห้านาที ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ดับเครื่องทิ้งไว้อีกประมาณห้านาทีนะครับ นะครับ ค่อยมาทำการวัดน้ำมันเครื่องแต่การวัดระดับน้ำมันเครื่องต้องจอดขาตั้งคู่ทุกครั้ง และก็ต้องดูด้วยว่าพื้นเอียงไหมนะครับถ้าพื้นเอียงก็วัดระดับ น้ำมันเครื่องไม่ได้ถ้ารถมีการยกหรือการโหลดก็ไม่สามารถ วัดระดับน้ำมันเครื่องที่ปกติได้นะครับเพื่อนๆฝากไว้เลยนะครับเพราะว่ารถยก นะครับรถถ้ารถยกล้อหน้าขึ้นน้ำมันเครื่องจะ ไหลมาฝั่งข้างหลังของเครื่องนะครับ ถ้ารถโหลดหน้ายกหลังน้ำมันเครื่องก็จะไหลมาอยู่ด้านหน้านะครับไม่สามารถทำให้การวัดน้ำมันเครื่องเป็นไปได้อย่างปกตินะครับดังนั้นการวัดน้ำมันเครื่อง จะต้องเป็นรถที่อยู่ในสภาพ standard ขึ้นขาตั้งคู่ รถไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะครับเวลาวัดนะครับจุ่มเหล็กลงไปเฉยๆนะครับ จุ่มเหล็กลงไปอย่างนี้เฉยๆนะครับไม่ต้องไม่ต้องหมุนเกลียวนะครับไม่ต้องหมุนเกลียวนะครับ จุ่มเหล็กลงไปเฉยๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาเลย นะครับไม่ต้องหมุนเกลียวนะครับจุ่มลงไปเฉยๆนะครับแล้วก็มาเช็คนะครับ ระดับน้ำมันเครื่องนะครับระดับน้ำมันเครื่อง จะต้องไม่ต่ำกว่าขีดล่าง จะต้องไม่ต่ำกว่าขีดล่าง และก็ไม่เกินขีดบน นะครับขีดบนแต่ถ้ารถหลายๆรุ่นก็ เอาสุดขอบแล้วกันถ้าเป็นตระกูล Honda ก็สุดขอบปลายนิ้วนะครับก็จะมีขอบอยู่นะครับเพื่อนๆอ่าไฟแฟลชอาจจะนี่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 มีขอบอยู่นะครับเพื่อนๆเอาชนสุดขอบบนเนี่ยอยู่ประมาณนี้ตัดอาจจะต่ำกว่านิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าอยู่ในค่าปกตินะครับไม่เกินบน ไม่ต่ำกว่าล่างนะครับก็ถือว่าเป็นค่าปกตินะครับ อันนี้วัดแล้วไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับลูกค้าบอกให้แก้ไขนะครับ เรามาฟังเสียงเครื่องกันก่อนนะครับเพื่อนๆ จะดังแค่ไหนนะครับ ครับผมเพื่อนๆครับก็หลังจากที่ตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องไปแล้วนะครับเราก็ได้ทำการสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์ไปแล้วนะครับ อ่าเพื่อนๆจะได้ยินเสียงโซ่ราวลิ้นนะครับเสียงโซ่ราวลิ้นเสียงวาล์วเสียงก้านเสียงอะไรต่างๆอยู่ในห้องเครื่องนะครับเพราะว่า ดูแล้วไม่มีน้ำมันเครื่องเข้าไปหล่อเลี้ยงเครื่องยนต์นะครับ ทีนี้ เราจะมาดูนะครับว่าน้ำมันเครื่อง เหลือแค่ไหนนะครับเพื่อนๆเหลือมากเหลือน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาปล่อยดูกันนะครับเพื่อนๆ ครับก็น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเวฟก็เบอร์สิบเจ็ดอยู่ใต้ท้องด้านขวานะครับเพื่อนๆ นะครับอย่าปล่อยผิดนะครับ อ่ามีตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้โหสภาพเครื่องนะครับรั่วน้ำมันเครื่องรั่วออกหมดแล้วมั้งนะครับ อ่าอยู่ฝั่งข้างในนะครับตรงนี้นะครับ ก็ขออนุญาตหยุดภาพไปแป๊บนึงแล้วเพื่อนๆก็คลายน็อตออกมาแล้วนะครับ เมื่อกี้แน่นมากเลยนะครับ ดูซิว่าจะมีน้ำมันเครื่องกี่หยดกี่อมกี่ซีซี นะครับ ไม่ถึงร้อยซีซีครับเพื่อนๆไม่ถึงร้อยซีซีครับดำปีเหนียว นะครับเหนียวจัดเลยนะครับเหนียวจัดเลยนะครับ นี่แหละนะครับรถเขาส่งสัญญาณเตือนแล้วนะครับว่ากำลังจะพังนะครับเพื่อนๆกำลังจะพังนะครับ อ่าไม่รู้น้ำมันเครื่องรั่วไหลออกจากจุดไหนบ้างประเก็นตัวไหนรั่วตัวไหนซึมนะครับเพื่อนๆ นะครับ เขาบอกให้ดูให้หน่อยนะครับอันดับแรก อ่าที่จะดูได้ก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง จะเงียบลงไหมนะครับจะเงียบลงไหม เราต้องมาฟังเสียงก่อนอ่ะขออนุญาตปิดท้องอ่างนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็สำหรับ Honda Wave นะครับ Honda Wave ก็ให้เติมอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับเวฟร้อยอ่าคุณเวฟตัวเก่าๆตัวแรกๆนะครับเวฟร้อยเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับตัวแรกๆก็อยู่ที่เจ็ดร้อยนะครับนะครับเพื่อนๆก็เติมอยู่ประมาณนั้นแหละนะครับแต่ถ้ารถเครื่องเพื่อนๆจะเติมแปดร้อยก็ว่ากันไปเพราะว่ารถมันกินน้ำมันเครื่องนะครับถ้ารั่วซึมแบบนี้เติมแปดร้อยซีซีไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ารั่วซึมหมดแล้วนะครับเติมเผื่อไว้เลยก็ดีนะครับเพื่อน เดี๋ยวขออนุญาตขันน็อตก่อนนะครับมือเพื่อนมือดำหมดแล้วนะครับหยุดภาพไว้แป๊บนึง ครับเพื่อนๆครับเราก็มาเติมน้ำมันเครื่องกันนะครับหลังจากที่เราปิดน็อตท้องอ่างไปแล้วนะครับอันนี้เราจะใช้เป็นน้ำมันเครื่องของตรงรุ่นเลยนะครับ Honda ศูนย์จุดเจ็ด นะครับฝาแดงนะครับ อ่าหากเพื่อนๆสงสัยว่าอ่าถ้ารถอย่างนี้ไปใส่ฝาน้ำเงินได้ไหม ใส่ได้ครับดีกว่าด้วยนะครับเพราะว่าฝาน้ำเงินเป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับ น้ำมันกึ่งสังเคราะห์จะลื่นกว่านะครับจะลื่นกว่าทำให้เครื่องยนต์ อ่าวิ่งได้สะดวกกว่านะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็เกรดเกรดน้ำมันจะสูงกว่านะครับอันนี้เป็นน้ำมันเครื่องเกรดธรรมดาอาจจะ มีการหน่วงเครื่องยนต์เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นธรรมดานะครับเพื่อนๆอาจจะมีอาการหน่วงเครื่องยนต์บ้างนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำมัน กึ่งสังเคราะห์จะทำให้เครื่องยนต์ราบเรียบ แล้วก็ลื่นขึ้นนะครับเพื่อนๆก็ส่งผลเกี่ยวกับการประหยัดน้ำมันไปอีก ได้นิดนึงนะครับ การวัดน้ำมันเครื่องผมบอกแล้วนะครับว่า ไม่เกินระดับบนไม่ต่ำกว่าระดับล่าง นะครับ และจะต้องทำการติดเครื่องก่อนนะครับ สามถึงห้า นาที ดับเครื่องทิ้งไว้ สามถึงห้า นาที แล้วค่อยมาทำการวัดนะครับเวลาวัดก็หย่อนลงไปให้สุดเกลียวเฉยๆนะครับหย่อนลงไปให้สุดเกลียวเฉยๆไม่ต้องหมุนใดๆทั้งสิ้นวางลงไปเฉยๆครับ วางลงไปสุดแล้วก็ยกขึ้นมาวัดดูระดับนะครับระดับจะต้องไม่ต่ำกว่า ขีดล่างไม่เกินขีดบนนะครับเพื่อนๆว่าง่ายๆก็คือถ้าเป็น Honda ก็นี่ตัวนี้ก็ไม่เกินไอ้ขีดลายๆนะครับ ขีดลายๆที่เขาทำไว้นะครับ อ่าไม่เกินขึ้นไปนะครับเพื่อนๆ นะครับดังนั้นการวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ต้องวัดตอนดับเครื่องแล้วนะครับสักพักหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าเติมแล้ววัดเลยไม่ใช่ว่าขับมาแล้ววัดเลยไม่ใช่ว่าตื่นเช้ามาแล้ววัดเลยนะครับเพื่อนๆต้องติดเครื่องก่อนอุ่นเครื่องก่อน ดับเครื่องทิ้งไว้สักครู่ค่อยมาทำการวัดนะครับ อ่านะครับ เอาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับเพื่อนๆว่าจะเงียบลงไหม นะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ได้ยินเสียงไหมนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ หลังจากที่เติมน้ำมันเครื่องลงไปแล้วก็อุ่นเครื่องสักพักหนึ่งนะครับ จะทำให้เสียงเครื่องยนต์เงียบลงเพราะว่าน้ำมันวิ่งเข้าไปในชุดตัวดันโซ่ราวลิ้นแล้วก็ทำให้โซ่เราตัวดันโซ่ราวลิ้น อ่าตึงนะครับเพื่อนๆ ครับผมเพื่อนๆครับก็หลังจากที่ทำการเติมน้ำมันเครื่องลงไปแล้วก็ทำการสตาร์ทแล้วก็อุ่นเครื่องสักพักหนึ่งนะครับ อ่าก็เป็นอันว่าเสียงเครื่องยนต์เงียบลงนะครับเพราะว่า อ่าน้ำมันได้วิ่งเข้าไปในส่วนของตัวดันโซ่อัตโนมัตินะครับเพื่อนๆทำให้ตัวดันโซ่อัตโนมัติ อ่าทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็มีน้ำมันเข้าไปหล่อลื่นอ่าอย่างเช่นโซ่ราวลิ้นแล้วก็จุดหมุนจุด รับแรงกระแทกต่างๆนะครับทำให้เสียงซอฟลงนะครับหรือว่าเสียงเบาลงนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่แหละนะครับก่อนที่เครื่องยนต์จะพังไม่ใช่ว่าขับไปดีๆพังเลยนะครับ ก่อนที่เครื่องยนต์จะพัง นะครับเขาจะมีการส่งสัญญาณเตือนแบบนี้ก่อนทุกครั้งนะครับ จะเตือนก่อนนะครับไม่ใช่ว่าไม่เตือนนะครับอันนี้ก็คือเครื่องยนต์ส่งสัญญาณเตือนแล้วนะครับแต่เคสแบบนี้กรณีแบบนี้รถจะมีอาการกินน้ำมันเครื่องแล้วก็ควันขาว เพราะว่า ปลอกสูบเป็นรอยอันเนื่องมาจากน้ำมันเครื่องแห้งนะครับทำให้ ลูกสูบแหวน รูดกันกับกระบอกสูบโดยตรงนะครับทำให้เกิดเป็นรอยนะครับแล้วก็ เวลามีน้ำมันเครื่องเข้าไปในห้องอในปลอกสูบนะครับไม่ทำให้แหวนไม่สามารถกวาดน้ำมันลงมาที่ท้องอ่างได้อย่างหมดจดนะครับก็เลย มีมีน้ำมันหลงเหลือเข้าไปในห้องเผาไหม้แล้วก็เกิดการเผาไหม้ไม่หมดจดนะครับทำให้เกิดเป็นควันขาวนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไว้เพียงเท่านี้สำหรับ เวฟร้อยเวอร์ชันแรกๆนะครับสำหรับอาการเครื่องดังนะครับเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมนะครับผมฝากช่องนะครับหัดหัดทำเกษตรยามว่างอีกช่องหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็เป็นช่องที่ผมสร้างขึ้นมาอีกช่องหนึ่ง เพื่อที่จะ แชร์ความรู้หรือว่าแบ่งปันความรู้ในด้านการเกษตรนะครับเพื่อนๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับหัดทำเกษตรยามว่างนะครับเพื่อนๆวันนี้ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกโดยช่างขวัญคนเดิมนี่แหละนะครับก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมนำเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ